สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ รถเมล์ คะนึงนิจ เฉลยเพศทายาทคนแรก หลังอุบมานานจนใกล้คลอด เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับรถเมล์ คะนึงนิจ นักแสดงสาวที่ประกาศข่าวดี หลังตั้งท้องทายาทคนแรก ซึ่งงานนี้รถเมล์ คะนึงนิจนั้นก็ได้เผยข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้ระบุข้อความว่า สุขสันต์วันเกิดค่ะมามีวันเกิดปีนี้ของขวัญสำหรับครอบครัวของเราก็คือ จิ๋วน้อย น้องจิ๋วหลั่นล้าในท้องสบายใจ ในขณะที่แม่แพ้ท้องไปทำงานแทบไม่ไหว เข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่เลยว่ายากและอดทนขนาดไหน กว่าลูกจะโตขึ้นมาได้ รักหมามีนะคะ มีความสุขมากๆ แข็งแรงแข็งแรง รอมาเล่นกับจิ๋วปลายปีนี้นะคะ ต่อไปสถานะเป็นอาม่าแล้วนะ และล่าสุดนั้นคุณแม่คนสวยก็ยอมเฉลยเพศของลูกแล้ว ซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นได้มีการลงในช่อง YouTube ของสาวรถเมล์เอง เนื้อหาในคลิปของรถเมล์นั้นได้เล่าชีวิตประจำวันของเธอว่าต้องทำอะไรบ้าง รวมถึงบอกเลยว่าอาการแพ้ท้องนั้นเป็นอย่างไรให้ทราบด้วย ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ